มีที่ดินสวยๆสำหรับทำไร่นาสวนผสมค่ะ หรือจะทำเป็นโครงการจัดสรรโคกหนองนาโมเดลก็ได้นะคะ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองบุรีรัมย์ราคาเบาๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลตูมใหญ่ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ การเดินทางมายังแปลงที่ดิน สามารถใช้เส้นทางหลวงหมายเลข 219 บุรีรัมย์สตึก เลี้ยวข้างที่ว่าการอำเภอบ้านด่าน หรือจะใช้เส้นทางบุรีรัมย์พุทธไทยสงฆ์ก็ได้ค่ะ มุ่งหน้าไปอบต.ตูมใหญ่ ที่ดินน่ะก็จะอยู่ใกล้ๆกับสำนักงานอบต.นะคะ เพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นค่ะ ที่ดินนะคะก็จะเป็นแปลงที่ทำไร่อ้อยอยู่นะคะ อยู่ติดถนนลาดยางเส้นนี้เลยค่ะ และอยู่ใกล้กับสำนักงานอบต.ด้วยนะคะ ที่ดินจะมีหน้ากว้างติดถนนลาดยางนะคะ 59 เมตรค่ะ จากแนวคะนาตรงนี้นะคะ ไปจนถึงแนวคะนาฝั่งโน้นนะคะ ตรงที่รถจอดนู่นเลยนะคะ เนื้อที่ก็ 14 ไร่ 1 งาน 36 ตารางวาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรูปแปลงชัดๆนะคะ ทางภาพมุมสูงกันต่อเลยค่ะ ดินน่ะก็จะหันหน้าไปทางทิศเหนือ มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 156 เมตร ไฟฟ้าประปาก็มีพร้อมค่ะ อยู่ในชุมชน ใกล้สำนักงานอบต.ใกล้โรงเรียน ถ้าจะเข้าเมืองบุรีรัมย์ก็ประมาณ 20 นาทีเท่านั้น สามารถใช้เส้นทางบุรีรัมย์พุทธไทยสงฆ์หรือเส้นบุรีรัมย์สตึกก็ได้ อยู่ใกล้กับสนามบินบุรีรัมย์เพียงแค่ 25 นาทีค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้กับตัวอำเภอบ้านด่านแค่ 12 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ราคาขายเพียงไร่ละ 300,000 บาทเท่านั้น ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดค่ะ ตรงนี้ถ้าซื้อไปแล้วยังไม่ได้ทำอะไร สามารถปล่อยเช่าทำไร่อ้อย 3 ปี ได้ค่าเช่าถึง 100,000 บาทเลยค่ะ ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดต่อโอได้ที่ 0837356591 หรือ Line @madameoh @madameoh อย่าลืมมีแอดทางด้านหน้านะคะ และอีกช่องทางหนึ่งค่ะ Facebook Messenger มาดามโอที่ดินสวยค่ะ ฝากติดตามช่องมาดามโอ๋ขายที่ดินสวยราคาถูกด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่ดินสวยๆราคาถูกๆได้ก่อนใครสำหรับวันนี้นะคะ โอคงจะต้องลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆแบบนี้ในคลิปหน้าค่ะ